วันนี้เราจะมานำเสนอรถมินิเทรลเลอร์คาราวานครับผม จากทางร้านเรานะครับทำมาเพื่อตอบสนองคนที่ชอบรถคาราวานคันเล็กเหมือนที่ต่างประเทศเขามีครับแต่เมืองไทยยังไม่มีปัจจุบันเทรลเลอร์กำลังได้รับรับความนิยมครับทางร้านเราเล็งเห็นว่าในเมืองไทยยังไม่มีคันเล็กๆร้านเราก็เลยทำขึ้นมาจัดจำหน่ายครับผม ตอบสนองสำหรับคนที่อยากได้บ้านเคลื่อนที่เทรลเลอร์เล็กๆคุณผู้หญิงใช้รถเก๋งหรือรถกระบะก็ลากได้ครับลากง่ายสะดวกสบายนอนได้ทุกที่ครับสำหรับคุณผู้หญิงที่กังวลนะครับว่าจะลากยากรถเทรลเลอร์เนี่ยทำมาให้ลากง่ายมากครับคุณผู้หญิงก็สามารถขับรถเก๋งลากได้แล้วก็หาที่จอดง่ายครับผมสะดวกสบายมากครับ พื้นที่ภายในนะครับสามเมตรคูณสองเมตรเหมาะมากครับสำหรับท่องเที่ยวสองคนแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันห้องน้ำแอร์ตู้เย็นไฟฟ้าไมโครเวฟ option ต่างๆก็เพิ่มเติมได้รถเทรลเลอร์ลักษณะนี้นะครับมันเป็นอิสระจากรถลากครับแค่ติดหัวลากก็สามารถเปลี่ยนรถลากไปได้หรือว่าไปตามแคมป์เราก็จอดรถไว้เราก็ขับรถส่วนตัวเราไปหาที่เที่ยวที่อื่นแล้วก็กลับมานอนที่แคมป์เราได้ครับไม่ต้องลากไปลากมา รถลากเรามีน้ำหนักเบาครับเราสามารถใช้คนสองคนช่วยกันลากหรือขยับรถได้ไปในมุมที่เราต้องการได้ครับมินิเทรลเลอร์เราเนี่ยออกแบบมาสำหรับไลฟ์สไตล์คนไทยโดยเฉพาะครับต้องมีเครื่องปรับอากาศครับผมมีตู้เย็นมีหน้าต่างรอบด้านเหมาะกับอากาศร้อนบ้านเราหรือใครอยากเพิ่มเติมตรงไหนก็ลองมาคุยกันได้ครับการออกแบบภายในยืดหยุ่นได้แล้วแต่ลูกค้าชอบครับอยากได้แบบไหนก็มาคุยกับทางร้านเราได้มีช่างช่วยออกแบบให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้ครับการออกแบบภายนอกมีแบบเดียวอยู่ครับเพราะว่าเรา test มาหมดแล้วว่าแบบนี้กำลังเล็กกระทัดรัดดีครับแล้วก็จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็การลากจูงด้วยความเร็ว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นิ่งสบายเลยครับแต่รายละเอียดโดยหลักพวกเตียงพวกห้องน้ำยังยังต้องอยู่ในจุดที่เราต้องกำหนดเรื่อง balance เพราะว่า สิ่ง ใหญ่ๆเหล่านี้จะทำให้ balance รถเสียครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันครับว่ามีอะไรบ้างไปดูกันครับ จุดแรกที่เราจะพามาชมนะครับ เป็นจุดหัวลากครับผม ก็จะมีชุดลากมาตรฐานครับ สองนิ้ว แล้วก็มีโซ่ safety ครับ มีล้อ ล้อลาก แถบยางตันแข็งแรงครับ
อือฮึ เวลาเราทำตัวเขาเรียกอะไรนะที่ติดกับรถอะชุดอะไรนะ
ชุดบอลครับ
ชุดบอลใช่ไหมชุดบอลที่อยู่หัวรถต้องต้องความสูงเท่าไหร่ฮะ
ต้องความสูงให้มันไล่เลี่ยกันเนี่ยครับ ประมาณ สามสิบห้า เซน
สามสิบห้าเซน
ครับผม ถ้ารถพวกออฟโรด
อ่า อ่าฮะ
ต้อง drop ลงมา ห้าหก นิ้วถึงจะลากได้ครับ
อ๋อ อ๋อเราสามารถที่จะตั้งที่รถเราได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอามาถึงก็เสียบได้เลยใช่ไหมดึงก็คือมันไม่ได้ยกไม่ได้สูงกันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ต้องแบบใกล้เคียงกันครับ
อ๋อ
ถ้าถ้าสูง ไปเราก็ปรับตัวเนี้ยขึ้นครับ ให้ไปรับกัน
อ๋อ อ๋อ
พอคล้องเสร็จก็เอา
ที่รถเรามันสูงเกินไปอย่างเงี้ยเวลาเราดึงเนี่ยมันจะเหมือนกับดึงไอ้ตัวเตี้ยขึ้นสูงอะไรอย่างนี้ปะ
หน้ามันจะเชิดหน่อย แต่ก็ถ้าไม่ไม่ไม่เยอะมากก็ลากได้ครับ
อ่ะโอเคนะฮะก็คือชุดลากมาตรฐานนะครับตัวนี้
ครับผม
นำเข้า นะฮะแล้วก็ตัวถังนี่คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นถังน้ำครับ
ถังน้ำเราให้มากี่ลิตรฮะเนี่ย
เจ็ดสิบครับผม
เจ็ดสิบเลย
เอาไว้ใช้อาบ
สมมุติว่าใครที่มาสั่งแล้วเนี่ยบอกตรงนี้ไม่เอาเป็นถังน้ำจะเอาเป็นอย่างอื่น
ก็เป็นห้องเก็บของ
เก็บของก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
อือ
แต่พอมีถังน้ำจะทำ balance รถดี
อ๋อมันเกี่ยวกับเรื่อง balance รถด้วยแล้วถ้าเกิดมันไม่มีน้ำอ่ะแล้วต้องใส่น้ำตลอดปะ
ใช่ มัน
น้ำหนักส่วนหน้าเนี่ยมันถ้ามันหนักหนักมากเนี่ยมันจะโอเคแต่
มันจะแน่นกว่าเดิม ไม่ถ้าถ้าหนักเกินไปอ่ะมันมันจะกดบอลเกินไปครับ
อ่าฮะ
แต่นี่เราคำนวณมาแล้วว่าควรจะอยู่ใส่น้ำเจ็ดสิบลิตรวิ่งเก้าสิบร้อยได้พอดีเลยครับ
อ๋อก็ควรจะใส่น้ำไปด้วยเลย
ครับผม
นะครับก็คือโหลดน้ำจากบ้านไปเลยไม่ต้องไปโหลดปลายทางเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะ ตัวนี้ความสูงเท่าไหร่ครับอ๊อฟ
สูงสองเมตรครับผม
สองเมตรสอง
ห้องโดยสารสองเมตร
สองเมตรนี่ก็คือจากพื้นรถหรือว่าจาก
ยืนได้ ห้องโดยสารครับ จากพื้นนี้
อ๋อ สองสองเมตรใช่ไหม
ครับผม
แล้วจะเกิดจากล้อรถหรือจากพื้นดินขึ้นไปเลยอ่ะ
เอ
จนสุด่แอร์เลยอ่ะ
อ สองเมตรยี่สิบ
เพราะว่าเผื่อใครที่แบบว่าเอ่อเอาเข้าที่จอดรถ
ครับ
นะเขาต้องคำนวณความสูงตรงนี้ก่อน
ประมาณ สองเมตรยี่สิบถึงสองเมตรสามสิบอะครับ
อ่าฮะ
ถ้ามีแอร์ด้วยก็สองเมตรสามสิบ
สองเมตรสามสิบ
ครับผม
อือฮึ ต้องมีที่จอดรถสูงกว่าสองร้อยสามสิบขึ้นไป
ครับผม
ก็สามารถเข้าได้เนาะ นะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปตรงอื่นใครเลือกสีนี้ฮะสีนี้มาจากไหน
สีนี้มีคนเลือกครับ
อ๋อ สีฟ้ากับสีขาว
ครับ ก็ดูแบบมาจาก
ทำเป็นสีทูโทน
ดูแบบมา รูปแบบเนี้ยมาจากอังกฤษเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วแล้วครับ
ดูมาสี่ห้าสิบปีที่แล้วแล้ว
ใช่รูปแบบนี้ที่อังกฤษเขาใช้กันนานแล้วครับ
อ๋อนึกว่าเราดูมาสี่สิบห้าสิบปีแล้วแสดงว่าเราแก่มากเราใช้โครงสร้างอะไรฮะ
เทรลเลอร์เล็ก <laughs> ไม่ใช่ โครงสร้างก็เป็นเหล็กครับ เหล็กครับ
โครงเหล็กนะ
เหล็กชุบกาวาไน
แล้ว ไอ้ที่เป็นลอนๆนี่มันคืออะไรฮะ
นี่ด้านชีสแล้วก็บุด้วยโฟมกันไฟข้างใน
ยิงด้วย rivet เนาะ
ครับผม
ครับตอกด้วย rivet นะฮะแล้วก็เออตัวนี้เรา test น้ำหรือยังลอง test หรือยังไม่มีรั่วเลยใช่ไหม
test แล้วครับ ไม่มีรั่วครับ
โอเค นะฮะ
เพราะว่าคนอะไร คนที่ทำโครงสร้างเนี่ยเขาก็ทำ
ครับ
food truck มานานมากแล้วครับ
อ๋ออืมเราได้ช่างมาจากที่ไหนฮะ
ช่างที่โคราชครับ เราก็ประกอบที่ร้านเราเนี่ยครับ ช่างก็มีความชำนาญเรื่อง
อือฮึ
การทำ food truck อยู่แล้วครับผม
อ๋อนะครับแล้วหน้าต่างหน้าต่างนี้เขาเรียกหน้าต่างอะไรฮะ
หน้าต่าง อาร์ วี ครับ ของรถ อาร์ วี
มันมีลูกเล่นยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นอะคริลิกครับ
อือฮึ
แล้วก็พับขึ้นพับลง
อันนี้มุ้งกันยุงนะ
มุ้งกันยุงครับ
อ่า
แล้วก็
อันนี้การเป็นส่วนตัวนะ
ใช่ครับ
กว้างคูณยาวเท่าไหร่ฮะขนาดนี้
อันนี้ห้าสิบคูณแปดสิบครับ
ห้าสิบคูณแปดสิบนะ
ครับผม
นะครับอุปกรณ์พวกนี้ที่เมื่อกี้นี้ออฟบอกว่าที่ร้านเรามีขายหมดเลยเหรอ
มีครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ ใครทำรถอยู่อยากทำเองก็ มาปรึกษาได้ครับ
อือฮึ
ช่าง ก็มีราคาส่งช่างด้วยเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวนะพี่ดูตัวนี้นะเป็นแผ่นอะคริลิก
ครับผม
นะครับอะคริลิกแล้วมันมีสองชั้นอะออฟ
ใช่พี่
อันนี้ข้างนอก อันนี้ข้างใน
ครับผม
ก็คือมันมีสองชั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
มันจะอย่างนี้เลย
หนา
นะครับหนา
แต่ใส
นะครับ
ครับ
โอ้มันมีสองชั้น มองทีแรกนึกว่าจะมันมีชั้นเดียวนะฮะทำความสะอาดง่ายมากแล้วอะคริลิกและเบาและไม่แตกด้วย
ครับผม
นะครับอ่ะ
มีลิ้นกันน้ำ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเข้าครับ
อือฮึ อือฮึ
อุปกรณ์มาตรฐานโรงงานเนี่ยของออสเตรเลียครับ
อ๋ออือฮึนำเข้าจากออสเตรเลียเลยนะครับอ่ะมาดูต่อไปนะครับข้างล่างเป็นชาร์ปอะไรฮะตัวนี้
ทำส่งออสเตรเลีย เป็น ช่องเก็บของครับ
เก็บของวิลึกเข้าไปได้เลย
ลึกครับ มันทะลุจากเปิดจากด้านในก็ได้
นะ อ๋อเปิดด้านในก็ได้ด้วย
ครับผม
อือฮึ
เผื่อนั่งทำครัวหรือว่าเก็บของครับแบต
เนี่ยเซลล์แบตเตอรี่อยู่ด้านนี้นะครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
หรือระบบแบตระบบแอร์ ใครอยากทำรถคันอื่นก็สอบถามได้
อือฮึ โอเค
ครับผม
นะครับก็ประมาณนี้นะฮะตรงเก็บที่เก็บของนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่เก็บของเนี่ยบางทีเราเราต้องคำนวณนิดนึงแหละ ให้หน้ามันหนักกว่าท้ายก็แล้วกันนะครับเพราะว่า balance มันสำคัญที่สุดคือรถลากเนี่ยจะต้อง balance ที่สำคัญที่สุด
balance ครับผม
อ่ะมาดูประตูกันครับ
ประตู อาร์ วี เหมือนกันครับ อ๋อ ก็มีเป็นมุ้ง
ครับ
เหมือนเดิม
เป็นชั้นมุ้งลวดนะ
ครับผม
ครับถ้าเกิดเราจะปิดไว้แบบนี้ก็ได้ถ้าเกิดกลางคืนนะจะมียุง
ครับ ใช่ ใครไม่อยากเปิดแอร์ก็เปิดอย่างนี้นอนก็ได้
นะ อ่าฮะ
ปิด
อ่านะครับก็
ครับมีกุญแจล็อก
ครับ ประตู อาร์ วี นะครับอันนี้ที่ร้านเราก็มีขาย
ครับผม มีครับประตู อาร์ วี ถ้าเมืองไทยอ่ะควรจะเป็นประตูเปิดจากขวา
ทำไมฮะ
ถ้าเปิดจากซ้ายเผื่อวันหนึ่งอุบัติเหตุมันก็เปิดลมก็ตี
อ๋อ
อันนี้ถ้าเรารถเราวิ่งเผื่อมันล็อกไม่สนิทเปิดลมก็ตีก็เข้าก็
อ๋อ อืม
ปลอดภัยกว่า
อ๋อโอเคนะฮะ
ครับใครที่อยากสั่งอ่ะต้อง เมืองไทยต้องขวา
อ่ะนะครับมีหน้าต่างนะครับที่เราเรานำเข้าแล้วนะครับแล้วก็ประตูนะบานประตู
ครับ
นะครับอ่ะมาดูบันไดบันไดนี่ทางร้านเราก็นำเข้าเหมือนกัน
นำเข้าครับมีทั้ง รีโมทแบบไฟสองหนึ่ง
เป็นเมนวลเนาะตัวนี้
ครับหนึ่งขั้นสองขั้น
อ๋อมีหมดเลย
พับเข้าไป
นะครับ
แข็งแรง
อือฮึ
ครับ ยึบ
อ่านะครับเป็นเมนวลนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดเอาแบบใครอยากจะได้แบบไฟฟ้าก็มีนะที่ร้านเราก็มีเหมือนกัน
มีครับ ครับผม
โอ้มีทุกอย่างเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมามาดูด้านนี้นะครับไอตัวขาค้ำ
ขาค้ำรถ อาร์วี
ครับ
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 ในชุดก็จะมาพร้อมตัวหมุนครับ
ครับ ใช้งานยังไงฮะ
แต่ ก็เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนเหมือนหมุนแม่แรงเลยครับ
ครับ
ขึ้นลง
อ๋อ
ไม่ใช้ก็ดึงแล้วก็พับได้
อ๋อโอเค
เพราะว่า รถพวกนี้ต้องมีขาค้ำที่แข็งแรง
อือฮึ
นี่ครับ เรียบร้อย
อ่า นะครับ ผู้หญิงก็ทำได้เนาะไม่หนักมากเนาะ
ผู้หญิงทำได้ง่ายหรือว่าใครมีสว่านก็ยิงได้เลยครับใครที่ทำรถแบบว่ารถหนักหน่อยอะครับ
อ่าฮะ
ที่ไปจอดแล้วพื้นที่ไม่เท่ากันอ่ะ
ครับ
ก็ลองซื้อไปติดได้นะครับ
อือฮึ
เวลาใครนอนแล้วแบบว่ามีปัญหาเรื่องหัวทิ่ม
อืม อ๋อหมายถึงว่าอย่างนี้ก็สามารถเอาไปใส่รถตู้รถอะไรได้หมดเลย
ได้พี่
เออจากรถตู้รถกระบะได้หมดเลย
ใช่ครับ
ขาค้ำตัวพวกนี้ก็สามารถติดต่อได้นะฮะใครที่อยากจะได้ที่แบบว่าสั่งไปใส่รถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถตู้นะครับรถอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ
ครับ ครับ งานดีพวกคนที่ทำรถ ดี ไอ วาย ก็ สั่งไปติดได้ครับ
อือเออเวลารถเราจอดอะรถใครที่มีน้ำหนักอะรถใครรถเป็นรถแคมป์อะที่มีน้ำหนักคือบางทีเราจอดไว้สักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดไม่เอาของลงเลยอะ
ครับ
แหนบมันจะล้าแล้วก็โช้คมันก็จะล้านะครับแต่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเวลาเอารถมาจอดในที่จอดรถเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาตัวนี้ค้ำขึ้นปุ๊บยกให้แหนบมันลอยขึ้น
ล้าใช่ครับ ช่วยได้เยอะ
เออมันก็จะ safety ดีมากๆเลยตัวนี้นะครับอ่าใครอยากได้ติดต่อออฟเลยก็แล้วกันนะครับ
ครับ
อ่ามาดูด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นกระจกนะครับกระจกบานนี้ไม่สามารถที่จะเปิดได้
กระจกอันนี้แบบปิดทึบครับหรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบเปิดได้ก็ได้ครับ
อืออ๋อ
เป็นกระจกอาร์ วี ก็ได้
ครับก็สามารถสั่งได้นะเราก็สามารถทำเป็นกระจกที่แบบเปิดได้รอบคันเลยก็ได้
ครับ ครับผม
นะฮะหรือว่าใครที่อยากจะทำครัวเล็กๆด้านหลังที่แบบว่าเปิดได้แล้วก็เอ่อเป็นครัวเก็บของอะไรพวกนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับเราก็สามารถทำได้นะครับฝั่งนี้ก็มีกันชนนะครับกันชนก็มี
ครับผม หยิบของ ครับผม จดทะเบียน
เออ
นี่อันนี้จดทะเบียนเรียบร้อยครับ
เออทางร้านเราสามารถจดทะเบียนให้กับลูกค้าได้เลยใช่ไหมอือฮึ
ได้ครับจดทะเบียนเรียบร้อยเลย
โอเคนะฮะฝั่งข้างฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะมีพัดลมดูดอากาศตรงนั้น
ป้ายส้ม ไม่มี พัดลมดูดอากาศครับ
นะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็น
power plug
อ่า power plug เอาไฟเข้านะครับ
ครับผม
ฝั่งนี้ก็มีหน้าหน้าต่างให้หนึ่งบาน
ครับผม
นะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทรงเนี้ยทรงนี้เขาเรียกทรงอะไร มีชื่อเรียกไหม
ของอังกฤษเขาเรียกว่า tiny caravan ครับรถคาราวานเล็กๆ น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าฮะ ก็คือ tiny caravan
ครับผม
นะครับมันออกแนว retro retro ยังไงไม่รู้
ใช่ครับ เพราะว่าแบบผมก็ไปดึงพิมพ์เขียวของของบริษัทของที่อังกฤษ เราก็พยายามหาล้อให้มันเข้ากับทรงวินเทจครับ
อือฮึ อ่าอ่ะโอเคนะครับก็ไปดูรายละเอียดในภายในกันดีกว่านะครับไปดูภายในกันครับ
อ่าไปดูรายละเอียดภายในกันดีกว่าครับ
ครับ
ครับฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นโต๊ะไว้จัดเตรียมอาหาร
อือฮึ
ครับผม เพราะว่าตรงนี้เป็นตู้เย็น
ครับ
ห้าสิบลิตร
ถ้าเกิดจะทำอาหารแบบว่าไม่หนักจนเกินไปเงี้ย
เบาๆครับ
โต๊ะตัวนี้ได้เลยใช่ไหม
ขนมปงขนมปัง
อืม
ครับผมแซนด์วิช
อืม
ตรงนี้ครับได้พอเปิดตู้เย็นปุ๊บ
อืม อ๋อ
ก็ทำตรงนี้เลย
อืม แต่สำคัญที่สุดเลยต้องมีพัดลมดูดอากาศเนาะ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ามันจะทำให้
ระบายอากาศ
ระบายอากาศภายในได้ดี
ครับผม
นะครับและข้างล่างก็จะเป็นอะไรฮะ
ข้างล่างก็เป็น
ตู้เก็บของ
ตู้เก็บของเยอะมากรถคันนี้
เออ ลิ้นชักนะฮะ
แทนบ้านหนึ่งหลังได้เลยครับ
อ๋อ
ถ้าใครซื้อไปตั้งรีสอร์ทรีสอร์ทก็ได้นะ
ครับอ่ะ
แล้วก็ลำโพงนี้ก็
ตัวนี้เป็นชุดลำโพงนะฮะ
ของ ของที่เหลือที่บ้านก็เลยเอามาบิวใส่ครับ
อ่า โอเคถ้าเกิดเราไม่เราต้องการให้แบบว่าทิวทัศน์ที่มันสวยงามนะข้างนอกเป็นทะเล
ใช่ครับ วันนี้วิวทะเลด้วย
นะครับ อ่าแต่เวลานอนกลางคืนเราก็ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับก็สามารถที่จะปิด
ส่วนตัวปิด
ปิดออกมาได้นะครับ
ทึบ กันแดดดีอยู่ครับ
อ่าฮะ
ตู้เสื้อผ้าครับ
ครับ
ลึกเลย ใส่ได้สองสามคนนู่นแหละครับ
โอ้โหลึกไปถึงนู่นเลย
อยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ได้ครับ
อือ
ลึกมาก
ลึกไปประมาณเกือบเมตรเลยนะ
ใช่ครับ
เออแต่เสียดายไม่มีไฟนะ
<laughs> ครับ
ต้องพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยดันมีไฟสักหลอดหนึ่งถ้าติดเลยเซ็นเซอร์ดิ้งดิ้งดี
ครับ อนาคต อนาคต
โอเคห้องน้ำกว้างคูณยาวเท่าไหร่ฮะออฟ
อ่าเจ็ดสิบคูณแปดสิบครับ
เจ็ดสิบคูณแปดสิบ อืม อ่านะครับ
ครับผม
ก็เป็นเป็นไฟระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ แล้วก็ส้วมก็ใช้แบบสุขภัณฑ์เคลื่อนที่เอา
อ่า
ใครที่มีแบบเคลื่อนที่หรือว่า
อ่าเคลื่อนที่ก็ได้เพราะว่าเราไม่มีแบบชักออกไปไม่มีนะฮะ
ไม่มีครับ
ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแปดสิบคูณเก้าสิบเนาะ
แปดสิบคูณเจ็ดสิบ
อ๋อแปดสิบคูณเจ็ดสิบ
ครับผม
เป็นลามิเนตทั้งหมดเลยนะครับรถคันนี้เป็นลามิเนตทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมที่มองเห็นเห็นนี่ไม่ได้ทาสีนะฮะเป็นลามิเนต
ใช่ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เก็บของเหรอฮะ
ตู้เก็บของครับ ผมจะเก็บพวกอุปกรณ์ที่นอนครับเนี่ย
อ่า
Topper
อ่า
มีสามชั้นลึกๆเลยครับใหญ่มาก
ครับ มันลึกลงไปจนถึงฝั่งนู้นรถเลยใช่ไหม
ใช่ครับลึกมาก
เออ อย่างอย่างต่ำนี้แปดสิบนะพี่ว่านะแปดสิบเซนได้เลยนะ ความลึกเนี่ยนะ
ได้พี่แปดสิบ
เออหมอนนะเออใส่
คือใส่ของได้เยอะมากอ่าเนี่ยดู
จิปาถะกันแล้วกันใครจะใส่อะไรก็ adapt ใช้กัน
เนี่ยดูตู้นี้ก็รู้โล่ง
เออเนี่ย อันนี้โล่งๆเลยนะฮะลึกไปถึงนู่นเลย
ครับ
นะครับ ใส่จนของไม่มีจะใส่นะ
นี่ก็เป็นชั้นเก็บของด้านบนอีก
ครับ
ครับ
อ๋อให้ฉันเก็บของมานะฮะแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรสารนะ
เยอะมาก เหมือนเป็นหวายเทียมครับ
อ้าวหวายเทียมนะ
ให้อารมณ์แบบวินเทจผม
มองดูแล้ว texture มันสวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเล่นไฟเส้นด้วยนะฮะไฟเส้นนี่ก็มันความสว่างมันสว่างจริงๆ
ครับ
ไฟเส้นนี่สว่างมากๆอืม
สว่างครับ ประหยัดไฟด้วยครับ
ใช่ครับ อันนี้อะไรตู้ยาเหรอครับ
ตู้เก็บพวกรีโมทน้ำหอม
อ๋อ
ตกแต่ง
ก็เป็นตู้เก็บของจิปาถะนะฮะหรือว่าใครที่สั่งไปแล้วเนี่ย จะไปใส่อะไรเพิ่มหรือว่าไปแต่งอะไรเพิ่ม
ครับ
ก็เอาตามใจชอบเลย
ครับ
นะครับแล้วตู้ตัวนี้ข้างล่างก็จะเป็นตู้อะไรฮะ
ตัวนี้ก็เป็นตู้เก็บของอีก
ครับ
เก็บเยอะไปหมดครับ
ครับ
นี่เล่มทะเบียนรถ
อ๋อ เยอะมากนะครับอะไรที่ตรงไหนที่มันเหลือเหลือเหลือเนี่ยเอามาทำที่ที่เก็บของทั้งหมดเลย
ใช่ เยอะมาก
ครับ
คือ คือลากไปเที่ยวแล้วไม่ต้องกลับบ้านยาวๆได้เลย
ครับ อ่ะไปดูเตียงนอนนะครับเตียงนอนประมาณกี่ฟุตนะ
ร้อย ร้อยสี่สิบคูณสองเมตรครับ
ร้อยสี่สิบคูณสองเมตรคือความยาวสองเมตร
สองคนครับผม
สองคนนอนสบายมากเลย
รวมๆเลยครับ
อือฮึโอ้โหนะฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าที่นอนเนี่ย เราจะทำเป็นเตียงเตียงนั่ง
ได้ครับพับขึ้น
อ่ะลองลองทางทำให้ดูสักหน่อยนะฮะ
เราก็จะเอาตัวแผ่นเตียงนอนเราอะ
อ่ามันมีกี่แผ่นนะ
ตัวเนี้ย สองแผ่นครับ
สองแผ่นใช่ไหม
เราเอาเก็บไว้แผ่นหนึ่ง
อืม
พวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของรถ อาร์ วี ทั้งนั้นเลยครับ
ครับ
กด
อ๋อนี่ไงเป็นขาค้ำนะ
ใช่ครับ ปรับความสูง อันนี้เรารู้อยู่แล้วเราใช้บ่อย เวลาเข้าก็ เกี่ยวครับปึ๊บลงเข้าล็อกแก๊กเรียบร้อยกลายเป็นโต๊ะ นั่งทำงาน แล้วก็ปรับความสูงได้ครับ
ปรับความสูงเอานะ
ครับผม อืมสวยงาม
อ่ะนี่ไง นะครับนั่งทำงานนั่งอะไรได้นะ
นั่งกินข้าว
นั่งกินข้าวได้เลยนะสองคนนะแฟนกันนะนั่งอย่างนี้นะ
ครับผม ใช่ครับ
เออ
เผื่อฝนตกก็อยู่ในรถนี่แหละครับ
อืม มันโอ้โหมันเหมาะสมมากมันมัน มัน smooth อะพี่ว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับ
น่ารักดีครับ เล็ก
เอองานมันก็สวยนะงานเขาก็ลงตัวมากเลยนะครับแล้วก็
ๆ เราดูแบบมาเยอะมากครับจาก
งาน เออ
ต่างประเทศครับ กว่าจะลงตัว
งานโอเคมากๆเลยนะฮะแล้วเพดานเพดานข้างบนเราใช้พลาสติก พี วี ซี นะฮะทั้งทั้งด้านข้างด้วยนะครับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ ทำความสะอาดง่าย
เออแล้วมันเบาด้วยเนี่ยสำคัญมันเบาด้วยเนี่ย
ลายสวย เบา ครับผม
เนี่ยทำโค้งให้เลยนะครับนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
และใต้นี้ก็เป็นแบบโฟมกันไฟด้วยครับ แล้วก็มันกันร้อนได้ดีมาก
อ๋อ
และจะทำให้แอร์เราทำงานไม่หนัก
แอร์ตัวนี้นี่เราใช้แอร์รุ่นอะไรฮะออฟ
แอร์ตัวรุ่นยอดนิยมเลยครับ Haier ห้าจุดศูนย์
ครับ
ตัว
ห้าจุดศูนย์
ครับ ตัวนี้ประหยัดไฟเย็นฉ่ำ
ครับ อือฮึ
ต้องห่มผ้าเลยครับ เพราะว่าลง
อ๋อ
ครับ
อือฮึ
ก็ทางร้านเราก็เป็น
เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ด้วยใช่ไหม
ตัวแทนจำหน่ายครับมีทุกรุ่นครับ
อือฮึ
Haier ยี่ฟู่ ทุกรุ่น สองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ในเมืองไทยที่อยากได้แบบไหนเรามีหมดทุกใครอยากติดเองรถตู้
ครับ ก็ อืมอือฮึ
รถหัวลาก ช่างรับทำรถอะไรก็โทรมาคุยได้ครับมีราคาส่งให้
ครับ อ๋อมีราคาให้สำหรับ
ช่าง
ช่างด้วย
ครับผม
โอ้โห
หรือลูกค้าคนไหนอยากติด รถของตัวเอง ก็ถามได้ครับ
ครับ
อยู่ใกล้โซนไหนเดี๋ยวผมแนะนำให้ได้มีช่าง
อืม
ทั่วประเทศเลยครับ
โอเคนะฮะ งานค่อนข้างสวยแล้วลมมันเย็นนะเปิดประตูซ้ายประตูขวาเนี่ย
งานเย็น ลมโฟลว์ตลอด
เออเนี่ยถ้าเกิดบานหน้าเปิดได้ด้วยนี่นะโอ้โหออฟเอ้ย
<laughs> ครับ ทะลุภูโปร่ง
เหมือนเรานั่งแบบ ชิลอ่ะ
ครับ วันนี้นอนกลางวันในรถก็เปิดกระจกนอน
โอ้ใต้เตียงนั้นมันเป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นชุด control แบต
เซลล์แบตมันอยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับ อันนี้เป็น
เป็นอินเวอร์เตอร์นะฮะไฮบริดนะครับแล้วก็เบรกกงเบรกเกอร์อะไรก็อยู่ในนั้นหมดเลย
อินเวอร์เตอร์ครับ ใช่ครับ
ทั้งสามเก๊ะเลยเหรอออฟ
สองครับพี่
แล้วอีกอีกอันหนึ่งมันเป็นอะไรฮะ
มีช่องเก็บของอีก
อ๋ออุ้ยมันเยอะมันให้ช่องเก็บของมาอะไรเยอะขนาดนี้
จะเก็บอะไรนักหนา
นี่ก็มีนะฮะฝั่งนู้นก็มี
อืมครับ
เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ถึงบอกว่าเหมือนบ้านหนึ่งหลังเก็บไปเลย
เออพี่ดูแล้วนี่ที่เก็บของนี่
<laughs> เยอะมากครับ
สิบกว่าสิบกว่าจุดแล้วนะฮะ
จริงๆเหมาะกับช่องอ๋อมซ่าครับ
เออ
เพราะว่าของเขาเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
โอ้โห พื้นที่ใช้สอยภายในนี้มันเท่าไหร่นะ
สองคูณสามพี่
สองคูณสามเมตรอ่ะ
ใช่ครับ แต่มันสะดวกที่ว่ายืนได้
เออนี่ไงนี่ไง
สบาย
นี่พี่กำลังจะพูดอยู่เลยเนี่ยว่าคือพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย คุณไม่ต้องเป็นกุ้งไม่ต้องงอตัวเลย
ใช่ครับยืน
เนี่ยออฟสูงเท่าไหร่นะ
ออฟสูงร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วนะเหลืออีกอ่ะคือมันสูงสองเมตรเลยใช่ไหมเนี่ย
โปร่งสบายครับพี่อีท
แบบเดินยืนสบาย
ครับ
ใครที่จะแบบว่าใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์แบบ
อยากท่องเที่ยวลากไปในที่สวยๆครับ
เออ
มันสบายจริงๆครับ มันยืนได้
แล้วมันลากไม่ยากด้วยอ่ะสำคัญที่สุดเลยคือมันลากไม่ยากอ่ะพี่ลองลากดูโอ้โหแบบ
มันนอนนั่งครับผม
ลองขับดูเอ้ยมันมันไม่กระชากไม่อะไรเลยนะมันเหมือนกับ
ครับ ใช่ครับ
มันลากมันมีหรือเปล่าวะหันไปดูเอาก็มีลากติดอยู่ท้ายทำไมมันขับเหมือนกับแบบไม่มีอะไรเลย
ใช่ ใช่ครับแปดเก้าสิบสบายเลยครับ
โอ้เพราะว่าเราถ่วงน้ำหนักมาดีอ่ะสำคัญที่สุดเลยคือการถ่วงน้ำหนักอ่ะ
ครับผม แบตเราก็อยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าห้องน้ำเราอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ ครับ
ครับ มันต้อง balance กันใช่ครับ
balance กันนะ เออสนนราคาคันนี้ถ้าเกิดเขาสั่งเนี่ยต้องราคาเท่าไหร่ฮะ
คันนี้สเปคนี้เลยนะครับ
ครับ
เราใช้ของดีทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ทั้งแอร์ทั้งแบตวัสดุภายใน
เออแบตเราให้เขากี่แอมป์นะ
สามร้อยสิบแอมป์
สามร้อยสิบเลยเหรอ
ยี่สิบสี่โวลต์
โอ้โห
เปิดแอร์ไปเลยสามคืนครับ
สามร้อยสิบแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์ให้กันมาจุกๆ
ครับผม คันนี้ตั้งไว้สี่แสนครับ
ถ้าเกิดดูจากสเปคภายในดูจากสเปคภายนอกแล้วก็ดูจากคุณสมบัติที่พี่เห็นน่ะ
ครับผม
พี่ว่ามันมัน work ว่ะ
ครับ
มันมัน work มากกับการที่ใครที่มีรถเก๋งอยู่อ่ะเอาพี่พูดเลยนะเน้นไปทางรถเก๋งเลยดีกว่าใครที่มีรถเก๋งอยู่อ่ะรถเก๋งเราเนี่ยจะทำเป็นรถนอนกับเขาได้ไหมไปถามช่างคนนู้นก็บอกทำไม่ได้ครับถามช่างคนนี้ก็บอกทำไม่ได้พื้นที่มันน้อยลองมาลองมาลากอย่างนี้ดูไหมรถเล็กๆจบเลย
เพราะ ทั้งหมดเลย ครับ ครับ ครับผม
สวยกว่ารถตู้รถอะไรอีกด้วยซ้ำไประยะเวลาในการสั่งทำอ๋อไม่เกินหกเดือนเนาะน่าจะได้
ไม่เกินครับ ครับผม
นะไม่น่าจะเกินหกเดือนนะครับถ้าเกิดใครที่อยากได้ก็มาสั่งกันไว้ได้เลยใครที่เปิดรีสอร์ทอยู่นะฮะที่อยากจะได้รถคันนี้ไปจอด
ครับ รถบ้านโดยจอดครับ
นะครับเอาคืนละพันห้าก็ยังมีคนมานอนนะถามเอาพูดตรงๆ
ครับ
นะครับเก็บค่าค่านอนในรถบ้านเนี่ยคืนละพันห้าก็ก็มีคนนอนนะครับที่ธรรมชาติที่สวยๆนะถ้าเกิดเขาจะติดต่อออฟนี่จะติดต่อได้ยังไงฮะ
ต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง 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 แปด ห้า เก้า เก้า ครับ
ครับ
หรือเพจ Weekend Camper Adventure ครับ ใครจะทำรถตู้ รถบ้าน รถตู้ทึบ
อืม
รถคาราวาน ปรึกษาได้หมดครับ
พิกัดแคบๆก่อนออฟอยู่ที่ไหนลาดกระบังปะ
อยู่ลาดกระบัง ห้าสิบสี่ ครับ
ลาดกระบังห้าสิบสี่นะ
ครับผม
ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดให้นะครับใครจะอยากไปดูอยากไปดูรถคันนี้นะฮะแบบเต็มๆเลยก็จอดอยู่ที่บ้าน
ครับ
นะครับจอดอยู่ที่ร้านนะครับก็สามารถไปชมกันได้นะครับเพื่อ เป็นการตัดสินใจนะครับว่าจะเอาดีไหมนะครับพาแฟนไปดูด้วยก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
นะหรือว่าใครที่อยากจะไปแล้วเนี่ยจะลองขับลากเล่นๆดูนะฮะออฟก็สามารถให้ลากได้นะครับมีพื้นที่ให้ลองลากเล่นๆดู
ได้พี่ ครับ
นะครับก็ลองดูนะฮะแล้วก็พอซื้อกับทางเราเนี่ยเราจะสอนวิธีการถอยหลังนะฮะถอยเข้าซองถอยเข้าจอดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีวิธีสอนให้ด้วยนะครับก็สามารถสั่งแล้วก็เดี๋ยวมีสอนให้เลยนะครับ
ครับผม
เอาเป็นว่านะครับก็คลิปนี้นะครับเอารถลากสวยๆสไตล์ไทยๆนะครับมาให้ดูกันนะครับใครสนใจ สี่แสน บาทเท่านั้นเองนะครับรีบหน่อยตอนนี้ ครับ
ร้านออฟลาดกระบังครับ หรือเพจ Weekend Camper Adventure ครับ
ครับ
มีทุกชิ้นครับ
อืม
แอร์ระบบไฟ ออนนิ่ง
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูจนจบนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ